สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ครับที่ 21 เดือน 10 ปี 65 วันนี้จะเดินทางไปพิษณุโลกครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ 4 โมงแล้วครับ ไปดูกันครับว่าจะถึงกี่โมง ด่านสุทธิสาร รถเล็ก4ล้อ80 รถใหญ่ 110 บาท ครับ เข้ามาในทางด่วนแล้วครับเพื่อนๆ เป็นด่านสุทธิสารครับ บนทางด่วนก็ ความเร็วไม่เกิน 80 ครับเพื่อนๆ จำกัดความเร็ว เป็นทางด่วนที่กำหนดความเร็วครับ ที่เห็นข้างบนก็เป็น ทางรถไฟฟ้า BTS ครับเพื่อนๆทำข้ามทางด่วนเลยครับ ฝั่งขวาก็เซ็นทรัลลาดพร้าว ฝั่งซ้ายก็ปตท.ครับ ลงทางด่วนตรงนี้ก็ไปรัชดาภิเษก พระราม 7ได้ครับ นี่ก็ถึงด่านที่2แล้วครับเพื่อนๆ ด่านเก็บค่าทางด่วนด่านที่2
ไอ้มันกระจายไปไกล
4 ล้อก็35 บาทครับรถใหญ่ก็45 บาทครับ นี่ครับก็เอาเงินให้พนักงานขายตั๋วแล้วก็ ไม่ใช่พนักงานขายตั๋วเอาเงินให้พนักงานเก็บค่าผ่านทาง ครับ
กินนั่งมาจริงๆ
ก็ทั้งหมดก็115 บาทครับเพื่อนๆ ตลอดเส้นทางเริ่มจากสุทธิสาร จนลงบางปะอิน เดี๋ยวจักหน่อยกัน นี่ครับอีกกิโลนึงก็ ถึงจุดสิ้นสุดทางยกระดับแล้วครับทางด่วนนะครับ บางปะอิน นี่ครับทางลงครับเพื่อนๆ ลงไปข้างล่างจ๊ะเอ๋ไหมจ๊ะเอ๋จริงๆด้วยครับติดแน่นเลยครับ รถเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงทางแยกอยุธยาแล้วครับ เลี้ยวเข้าอยุธยา นครสวรรค์ครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็รถเยอะหน่อยครับเพราะว่าเป็นช่วงมารวมกัน อยุธยาครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงอยุธยาแล้วครับเพื่อนๆ ต่อไปก็อำเภอบางปะหันครับ เลี้ยวซ้ายก็เข้าไปในตัวเมืองอยุธยาครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ข้างบนก็มีสะพานกลับรถ สะพานข้ามแยกข้ามถนนครับ ตอนนี้ก็มาถึงจังหวัดอ่างทองแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ 5:30 แล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอ่างทอง เดี๋ยวซ้ายข้างหน้าก็ไปจังหวัดลพบุรีได้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวซ้ายก็ไปอ่างทอง ลพบุรี ต่อไปก็จังหวัดสิงห์บุรีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงจังหวัดสิงห์บุรีแล้วครับถิ่นวีรชนคนกล้า หมู่บ้านบางระจันครับ ตอนนี้ก็ 5:50 แล้วครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชัยนาทครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เข้าเขตจังหวัดชัยนาทแล้วครับ ตอนนี้ก็ 6:20 ครับเพื่อนๆ หนทางยังอีกยาวไกลครับไปต่อกันเลยครับ ตอนนี้ก็เข้าเขตจังหวัดอุทัยแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ 6:50 ครับ แต่มืดมากเลยครับ ต่อไปก็นครสวรรค์ พิษณุโลก กำแพงเพชรครับ ไปต่อกันเลยครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครสวรรค์ครับ ตอนนี้ก็ ทุ่ม 25 แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปทางเลี่ยงเมืองกำแพงเพชร พิษณุโลก โดยที่เราไม่ต้องผ่านตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ คือเบี่ยงซ้ายออกไปครับ พิษณุโลกอีก150 กิโลครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงพิจิตรแล้วครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่ม 40 แล้วครับเพื่อนๆ ตรงแยกพิจิตรนี่ก็จะมีรูปปั้นจระเข้เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อพิษณุโลกครับ เหลืออีกไม่ถึง100 โลแล้วครับ ประมาณ50 กว่าโลครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงพิษณุโลกแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา 3 ทุ่มแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้าไปในเมืองพิษณุโลกครับ ต้องไปหาที่พักก่อนครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางต่อไปอำเภอวังทองครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกอินโดจีนครับเพื่อนๆ แยกนี้ก็จะเป็นวงกลมครับ
เดี๋ยวให้ดู
ทางซ้ายก็จะไปอุตรดิตถ์ครับ ขึ้นเหนือ เราจะวนขวา วนขวาแล้วก็ออกซ้ายครับเพื่อนๆ ไปอำเภอวังทองครับ วังทองก็จะไปเพชรบูรณ์ได้ครับ เขาค้อ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็หมอกลงแล้วครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ลงหนาเลยครับ บรรยากาศยามเช้าอยู่ที่ตำบลซับไพวันครับ อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ตอนนี้ก็ ตี 4:40 แล้วครับ สายๆหน่อยก็คงหมอกลงเยอะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วครับเพื่อนๆ บ้านน้ำรินตำบลซับไพวันอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ตอนนี้ก็ ตี 5:10 นาทีครับ อุณหภูมิก็ 23 องศา กำลังเย็นสบายเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ